คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนมีทุกอย่างตามที่ต้องการแต่กลับรู้สึกว่างเปล่า ในขณะที่บางคนแม้จะมีน้อยแต่กลับมีความสุขล้นเหลือ Ralph Waldo Emerson นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่เคยกล่าวไว้ว่า มหาเศรษฐีที่แท้จริงคือผู้ที่ค้นพบตัวตนภายใน Emerson เนี่ยเป็นนักเขียนและนักปรัชญาชาวอเมริกันผู้บุกเบิกแนวคิด self reliance หรือการพึ่งพาตนเอง เขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเชื่อมโยงกับพลังจักรวาลอันไร้ขอบเขต แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยตระหนักถึงพลังนี้ เขากล่าวว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังเราและสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเราล้วนเป็นเรื่องเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเรา ลองคิดดูนะครับ พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลอยู่ในตัวคุณ รอให้คุณค้นพบ Emerson สอนว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดจากเงินในบัญชี แต่วัดจากความสามารถในการเชื่อมต่อกับพลังงานภายใน การรู้จักตนเอง และการกล้าเดินตามเสียงเรียกของหัวใจ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคนนำหลักการนี้ไปใช้ พวกเขาใช้การทำสมาธิเพื่อเข้าถึงปัญญาญาณที่ลึกซึ้ง ฟังเสียงญาณหยั่งรู้ที่นำทางการตัดสินใจ และปลดปล่อยตัวเองจากความคิดของคนอื่น เหมือนที่ Emerson บอกว่า ความมั่งคั่งคือการมีอำนาจเหนือความคิดของตัวเอง เมื่อคุณควบคุมความคิดได้ คุณก็จะสามารถสร้างชีวิตที่คุณปรารถนาได้ โดยไม่มีข้อจำกัดใดๆที่จะหยุดคุณได้ คุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่ Emerson ค้นพบนั้นมีอิทธิพลต่อมหาเศรษฐีระดับโลกหลายคน ทั้งวอลต์ ดิสนีย์ สตีฟ จ็อบส์ โอปราห์ วินฟรีย์ และแม้กระทั่งอีลอน มัสก์ก็ตาม เขาพวกนี้นำแนวคิดของ Emerson มาปรับใช้ และถ้าหลักการเดียวกันนี้ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ทำไมจะนำมาใช้กับคุณไม่ได้ เริ่มต้นวันนี้นะครับด้วยการทำสมาธิและถามตัวเองว่า ฉันคือใคร และฉันต้องการอะไรกันแน่ การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ยอาจเป็นก้าวแรกสู่ความมั่งคั่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด กด subscribe เพื่อเรียนรู้เทคนิคการทำสมาธิแบบ Mindful Millionaire และปลดล็อกพลังภายในที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณตลอดไป